Oh no!
ตัวเองอะขออนุญาตเขายัง มารื้อกระถางเขาเอาต้นไม้เขาออกแล้วตัวเองก็ไปอยู่ในกระถางเนี่ยฮะ คือแม่น้องก็งงค่ะ อยู่ดีๆนะต้นนี้เนี่ย มันแบบกระเด็นออกมาค่ะ เนี่ยกระเด็นออกมาจนแบบรากแห้งเลยก็งงว่าเอ๊ะใครมาเล่นนะคะ พอจะปลูกใหม่ทุกคนนี่เจออึ่งอ่าง นอนอยู่ข้างในนะคะเขารื้อเอาต้นไม้ของแม่น้องออกมานะ เนี่ย รู้ไหมเนี่ย ต้นไม้ขาวว่าแห้งหมดเลยอ่ะตัวเองอ่ะ อึ่งอ่าง อึ่งด่างตัวเองอ่ะ แล้วยังไงเนี่ย แล้วตัวเองไม่มีที่อยู่ไง หา รับผิดชอบเลยนะ ถ้าต้นไม้เขาตายอ่ะ
รับผิดชอบเลยนะถ้าต้นไม้เขาตายอะ
ไม่ต้องหลบหน้าหลบตาเขาเลย ไปไหน ไปไหน ไปแล้ว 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 ไปแล้วค่ะ ไปไหน